กรอบมาก กรอบมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมมาดูบรรยากาศลานเบียร์ของเมืองมิวนิกเพราะว่าเมืองมิวนิกขึ้นชื่อเป็นเมืองหลวงของเบียร์นะคะ วันนี้ท้องฟ้าเปิด อากาศดีมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เมืองมิวนิกทั้งหนาวทั้งฝนนะคะ แต่ตอนนี้ท้องฟ้าเปิดแล้วนะคะ เหมือนทุกคนอัดอั้นจากอยู่ที่บ้านนานหลายเดือนนะคะ วันนี้มากองกันอยู่ที่ลานเบียร์นี่เลยค่ะ ดูผู้คนสิคะ เยอะมาก เพราะว่าเป็นอาทิตย์แรกๆของฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ที่ลานเบียร์เริ่มเปิดทำการ ลานเบียร์เขาจะเปิดเฉพาะในช่วงย่างเข้าฤดูร้อนนะคะ ที่บรรยากาศดีมีแดดออก เพราะผู้คนก็จะมานั่งตากแดด นั่งทานอาหาร นั่งดื่มเบียร์ อย่างมีความสุข ทางร้านเขาก็จะเปิด ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันนะคะ พอเราเดินเข้ามาเนี่ย ก็จะมีดนตรีบรรเลงอยู่ที่ตึก Chinese Tower นะคะ ชั้นสอง ทุกคนก็จะ enjoy กับบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปสั่งอาหารนะคะ แล้วก็ดูผู้คนที่มานั่งนะคะ ทุกคนก็จะทยอยเดินเข้ามาสั่งอาหารกันเยอะเลยนะคะ บางคนก็สั่งอาหารเสร็จแล้วก็ต้องถือถาด ถือเบียร์มารอจ่ายเงินนะคะ ก่อนที่เราจะมาเข้าคิวสั่งอาหารนะคะ เราต้องไปหยิบถาดก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเข้าคิวค่ะ ถ้าเราจะเอาเครื่องดื่มนะคะ เราก็ต้องไปจุดเครื่องดื่มก่อนค่ะ ซึ่งจะมีพวกน้ำอัดลม น้ำเปล่าอะไรไว้บริการส่วนเบียร์ก็จะเป็นอีกซีกหนึ่งนะคะ สำหรับเบียร์เราก็ เขาจะแยกประเภทของเบียร์นะคะที่เราเห็นก็คือมีเบียร์ดำเบียร์อื่นๆอีกนะคะ ตอนนี้เราก็มาหยิบเบียร์แล้วนะคะแล้วเราก็ไปต่อคิวสั่งอาหารต่อค่ะ เท่าที่เราเห็นนะที่เขา เอ่อกดเบียร์แล้วก็ไว้ให้ลูกค้ามาเลือกก็คือมีขนาดครึ่งลิตรกับขนาดหนึ่งลิตรนะคะส่วนเราจะเอาขนาดครึ่งลิตรค่ะ ตอนนี้ก็ในตู้ก็เราก็หยิบได้เลยค่ะอันนี้เป็นส่วนของขนมหวาน ส่วนอาหาร มีให้เราเลือกเยอะเลยค่ะแต่วันนี้เราขอเลือกขาหมูเยอรมัน ดื่มกับเบียร์เย็นๆนะคะ ตอนนี้เราก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็หักค่าแก้ว สองยูโรนะคะเขาก็จะให้เหรียญเรามานะคะพอเราคืนแก้วเราก็ได้เงินคืนสองยูโรค่ะ วันนี้เราจ่ายทั้งหมด สามสิบหกยูโรนะคะ รวมสองคนค่ะสังเกตดูไม่มีโต๊ะไหนที่ว่าจะไม่ดื่มเบียร์เลยนะคะ เราก็ไม่น้อยหน้าคนอื่นเหมือนกัน ตอนนี้เริ่มปฏิบัติการแล้วค่ะ ต้องใช้มีดดีๆนะคะเดี๋ยวขาหมูกระเด็นออกจากจานค่ะ ขาหมูเขานิ่มมากเลยนะคะ ล้างคอสักหน่อยนึง แล้วก็ชน กับน้ำส้มนะคะเพราะคุณผู้ชายเขาจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยค่ะ เราเลยขอใช้สิทธิ์ ดื่มแอลกอฮอล์แทนเขานะคะ <laughs> เราก็จะทานไปเรื่อยๆนะคะดีนะขาหมูที่ที่นี้นะคะ ขาไม่ใหญ่เหมือนร้านอื่นๆ ที่ร้านอื่นๆนะคะ ใหญ่มาก ก็คือทั้งขาเลยแต่ที่นี้เขาจะผ่าครึ่งนะคะยิ่งไปร้านที่มีชื่อเสียงร้านหนึ่งนะคะเขาจะขายยกคู่เลยนะคะขาหมูเขาจะไม่แบ่งขายเราบอกว่าเราจะเอาขาเดียวก็บอกไม่ได้เขาต้องยก ขายก็คือขายยกคู่อะค่ะ แต่วันนั้นเราก็กินหมดนะคะ ตอนนี้เหลือหนังนะคะ เราพยายามเอามีด ไปหั่นก็หั่นไม่ได้นะคะเลยต้องแค่ออกจากกระดูกแล้วก็ใช้ส้อม ยกกัดเลยค่ะ แก้ปัญหา เฉพาะหน้าแต่หนังหมูนี่กรอบจริงๆเลย พอเรากัดนี้ได้ยิน กรอบ มากๆอะค่ะ วันนี้เราจะต้องรีบกิน เพราะวันนี้เราจะต้องไปร่วมฉลองกับผลการแข่งขันฟุตบอลของทีมไบเยิร์นที่ชนะทีมโคโลนนะคะ เดี๋ยวเรากินเสร็จเราก็ต้องเดินจากสวนอังกฤษไปมารินพลัดนะคะ แล้วเราก็จะผ่าน เอากัดเข้าไปดีนะคะ ฟันยังแข็งแรง ไม่มีฟันปลอม ถ้ามีฟันปลอมนี้คงลำบากนิดหนึ่งนะคะ <laughs> หนังหมูเขากรอบจริงๆเลยค่ะ ขาหมูมาล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีเครื่องปรุงอะไรเลย แต่เราก็กินอย่างอร่อยอร่อยก็คือพอดีเลยไม่ต้องเหยาะเกลือหรือว่าอะไรทั้งสิ้น รสกลมกล่อมมากค่ะ ทุกครั้งที่มีโอกาสกินข้าวที่ร้านอาหาร อันดับแรกที่ต้องสั่งเลยก็คือขาหมูเยอรมันนะคะ ชอบกินมาก คุณหมอบอกว่าถ้ามาเมืองนอกอยากกินของมันๆเยอะนะคะ แต่ก็อดใจไม่ได้นะคะ บางทีความหิวก็ลืมที่หมอบอกไว้นะคะ พอเรากินเสร็จ แดดเริ่มไล่เราก็ย้ายมานั่งฝั่งตรงข้ามแล้วนะคะ เราก็นั่งกินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ แต่เราก็นั่งดูโต๊ะอื่นที่เข้ามาทีหลังนะคะ มีแต่คนถือคนละแก้วสองแก้ว แก้วใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มีแต่ขนาดเป็นลิตรกันนะ ตอนนี้เราก็ทานอาหารเสร็จที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ลุกออกจากที่นั่งแล้วนะคะ แล้วเราก็เดินผ่าน ที่คนเขานั่งกินกันเยอะๆค่ะ ก็ถือแก้วที่เราดื่มเสร็จนะคะ อันนี้คือเหรียญที่เราจะต้องคืนพร้อมแก้ว แล้วเราก็ได้สองยูโรคืนมานะคะ แล้วเราก็ผ่านที่เขาย่างปลาขายนะคะ ปลาจะมีสองราคา แล้วแต่เราชอบแบบไหนราคาเขาก็จะเขียนป้ายไว้บอกเรานะคะ พร้อมขนมปังบริโซเป็นขนมปังที่คนเยอรมันเขาชอบทานนะคะ ใหญ่มากค่ะ อันนี้คือราคานะคะ เราก็เลือกดูจากตู้ได้เลย แล้วแต่เราจะชอบแบบไหนนะคะ เราก็ออกจากลานเบียร์มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นระหว่างทางที่เราเดินทางกลับค่ะ แต่ก็ยังอยู่ในสวนอังกฤษอยู่นะคะ เพราะว่าสวนอังกฤษนี่กว้างใหญ่ไพศาลมาก เราก็ผ่านที่เขานั่งตากอากาศอยู่ บางคนก็นอนอาบแดดเล่นกิจกรรมต่างๆนะคะ เดี๋ยวให้ภาพบรรยายไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ทุกคนก็มายืนดูคนเล่นไม้กระดานโต้คลื่นนะคะ เพราะว่าในสวนอังกฤษมีหลายจุดที่เขาเล่นกิจกรรมนี้อยู่นะคะ คนที่เขาจะลงเล่นกระดานโต้คลื่นนะคะ เขาก็จะยืนเรียงคิวกันหลายคนพอสมควรนะคะ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็มาเจอสถานที่เขานั่งอาบแดดกันเนี่ยเยอะมาก ลานตาไปหมดเลย เพราะทุกคนเขาจะไม่ค่อยใส่เสื้อกันนะคะ เขาจะถอดอาบแดดเหมือนเขาอัดอั้นมานานนะคะ แล้วเราเดินมาเรื่อยๆเราก็เจอน้ำตกอีกนะคะ เราก็ได้สั่งไอศครีมกินก่อนที่จะออกจากสวนอังกฤษนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ เราจะใช้เวลาเดินประมาณ สามสิบ นาที แล้วเราก็ถึงมารินพลัสค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปร่วมฉลองแชมป์ฟุตบอลอันดับหนึ่งของเยอรมันที่มีการแข่งขันเมื่อวานนะคะ ระหว่างทีม เอฟ ซี ไบเยิร์นมินเช่นกับทีมโคโลนนะคะ ผลการแข่งขันก็คือทีม เอฟ ซี ไบเยิร์นมินเช่นชนะ สองต่อหนึ่งค่ะ แล้ววันนี้เขาจะจัดฉลองแชมป์อย่างยิ่งใหญ่นะคะ ที่มารินพลัสกลางเมืองมิวนิกเลยนะคะและทีม เอฟ ซี ไบเยิร์นมินเช่นนะคะ เขาครองแชมป์มา สิบเอ็ด สมัยแล้วค่ะ หลังจากเขาครองแชมป์ทุกครั้ง เขาก็จะจัดณมารินพลัสนะคะ วันนี้เราก็ไม่พลาด เราก็จะไปร่วมฉลองแชมป์เหมือนกันค่ะ อันนี้เราเตรียมตัวจะไปขึ้นรถ S-Bahn นะคะ
ตอนนี้รถไฟมาแล้วนะคะ แต่จะช้าจากเวลาปกติ ห้า นาทีค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็จะประกาศบอกนะคะ ว่ารถไฟช้า ห้า นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งในรถ S-Bahn สาย เอส หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ
เราจะใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีในการเดินทางนะคะ เราจะไม่ขับรถไปเองเพราะหาที่จอดยาก นั่งรถไฟนี่สะดวกมาก เดี๋ยวเราจะเก็บภาพในการฉลองแชมป์ครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ของทีมอันดับหนึ่งของเยอรมนีมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมในช่อง YouTube ของเรานะคะ เราก็มาถึงที่มารินพลัสแล้วนะคะแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ให้เราเข้าไปนะคะ เขาก็จะกักไว้นะคะ ซึ่งเรายืนรอก็ประมาณเกือบชั่วโมงนะคะ กว่าเขาจะให้เข้าไป ทุกคนก็บางคนก็โวยวายนะคะ เสียงดังมากเลย แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เอาแผงเหล็กอะมากั้นไม่ให้คนมองเข้าไปข้างในนะคะ แต่เราก็โชคดีที่ได้เข้าไปแล้วมีบางส่วนที่อยู่ข้างหลังเราที่เขากั้นอีกชั้นหนึ่งนะคะ เขาไม่ได้ให้เข้า เราก็ยืนด้วย รู้สึกว่าตัวเองเวียนหัวมากเพราะคนเยอะ แล้วก็เสียงก็ดังมาก เพราะเราไม่เคยเจอ จะพูดว่าไม่เคยเจอคนเยอะนะคะ บางคนก็ส่งเสียงกรีดร้องดังมาก แล้วก็ยังบอกกับคุณผู้ชายเลยว่ากลับบ้านเถอะ แต่เขาบอกว่าโหไหนๆมาแล้วก็ยืนรอนานแล้วก็ต้องเข้าไปข้างในให้ได้ เราก็ทนนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เปิดให้เข้าไปแล้วนะคะ ทุกคนก็เดินเข้าไปจากที่ข่าวบอกนะคะว่าคนเข้ามาข้างในเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะคะ ส่วนที่ไม่ได้เข้ามาข้างในเนี่ยอยู่รอบนอกเลยนะคะ ที่เขาไม่ให้เข้ามานี่อีกประมาณ ห้าพัน คนเลยนะคะ ดูคนสิคะ แล้วเรายืนรอเนี่ย อีกเป็นชั่วโมงอีกนะคะ กว่านักฟุตบอลจะเข้ามาในนี้นะคะเราก็ยืนรอแล้วก็ฟังเสียงเพลงกระหึ่มเลยอะค่ะ ดังสนั่นเลยนะคะ ทุกคนได้แต่ยืนรอ แล้วก็ ฟังเสียงเพลงไปเรื่อยๆค่ะ ดูสีหน้าแต่ละคนมีความสุขกับการได้มาร่วมฉลองแชมป์ของทีมไบเยิร์นในครั้งนี้มากค่ะ พร้อมกับเสียงเพลงที่ดังกระหึ่มมากเลย ทุกคนก็ตั้งตารอเตรียมต้อนรับนักเตะ ฟุตบอลของ เอฟ ซี ไบเยิร์นมินเช่นทั้งทีมหญิงทีมชายเลยที่จะมา ปรากฏตัวค่ะ ทุกคนจะร้องเสียง กรี๊ดดังมากค่ะ เมื่อทีม ฟุตบอล เอฟ ซี ไบเยิร์นมินเช่น เริ่มมาปรากฏตัวแล้วค่ะ แต่เราจะมองผ่านหน้าจอนะคะ เพราะว่าคนมันเยอะเราไม่สามารถ ไปตรงจุดที่เขามายืน ได้ค่ะ นักฟุตบอลแต่ละคนนี่หล่อจริงๆเลยค่ะ บางคนเขามีเสื้อทีมฟุตบอลของไบเยิร์นเขาก็จะใส่กันมาเลยนะคะ ร่วมแสดงความยินดีในชัยชนะครั้งนี้ค่ะ แล้วนักฟุตบอลเขาก็เอา ถ้วยรางวัลที่เขาได้ชัยชนะมาโชว์ให้แฟนๆได้ดูกันนะคะ ทั้งทีมหญิงและทีมชายค่ะ ทุกคนก็ happy ending กันทุกคนและทุกคนก็แยกย้ายเดินทางกลับบ้านค่ะ อยากบอกว่าวันนี้รถไฟฟ้าใต้ดิน หลายสถานีแถวมารินพลัสนะปิดทำการหมดนะคะ เราเลยต้องเดินทางไปหาขึ้นรถเมล์แล้วก็ขึ้นรถไฟกลับบ้านนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามช่อง YouTube ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ